ขับรถสองแถวส่งแอลเรียนรามนะ โอ้ต้องร้องเพลงเกี่ยวกับรามคำแหงหน่อย นี่ครับทาง อ่าเขาเรียกว่าอะไรทางข้ามตรงรามคำแหงกำลังจะเปิดใช้ วันที่สิบห้านี้ โอ้ย ซุ้มสามกีบครับก็มาอวยบอกว่าโอ้ยขอบคุณท่านชัชชาติที่เร่งรัดทำให้เปิดได้อย่างรวดเร็วว่าท่านเว้ย เว้ยซุ้มซุ้มอันนี้เนาะซุ้มสามกีบนี่เนาะ คือจังหวะมันคือแบบอยู่ในกะลาเนาะคือซุ้มคนพวกนี้แหละ เหมือนเพิ่งอยู่ในกะลาแล้วโดนเปิดออกจากกะลาแล้วก็เพิ่งเห็นโลกภายนอกว่าเขาโอ้มันเป็นยังไงบ้าง เนาะไม่เคยไม่เคยออกจากกะลาไม่เคยออกจาก อ่า ทวิตเตอร์ ไม่เคยออกจากโลกออนไลน์เลย อยู่ๆก็มาอวยกันอวยชัชชาติอันนี้ไม่ได้ว่าชัชชาตินะแต่ว่าสามกีบนี่แหละ นะแต่มาว่าว่าสามกีบนี่แหละที่มันอวยเกินไป มันบอกว่าชัชชาติมาเร่งรัดงานให้ อืม ตามกำหนดการเขาก็จะเปิดอยู่แล้ว นะ เออ แล้วนี่มาชุบมือเปิบเลย และเดี๋ยว อีกหลายเส้นทางกำลังจะเปิดอุโมงค์ข้ามแยกอุโมงค์อะไรต่างๆรถไฟฟ้าก็กำลังจะเปิดปีหกห้านี้ สายสีชมพูสายสีเหลืองนี้ นะครับ สามกีบช่วยออกจากกะลาซะบ้างเถิดค้น Google ซะบ้างนะ ไม่ใช่เอะอะก็จะมาว่าชัชชาติ เป็นผู้สรรสร้างทุกอย่างชัชชาติมาอยู่แป๊บเดียวทุกอย่างก็เสร็จชัชชาติมาอยู่แป๊บเดียวอันนั้นก็เสร็จอันนี้ก็เสร็จอันนั้นก็เสร็จ มึงช่วยออกจากกะลาหน่อยแล้วมึงก็ช่วยเข้าไปค้น Google หน่อยว่า มันเป็นผลงานของใคร นะ เออ อัศวินเขาทำมาหมดแล้วก็จะเสร็จแล้วน่ะเขาถึงได้บอกว่าขอไปต่อมันจะเสร็จอยู่แล้วอีกนิดเดียวมันจะเสร็จอยู่แล้วน่ะนะ นะถ้าอัศวินอยู่มันก็เสร็จไปแล้ว มันก็ต่อต่อต่อนั่นต่อนี่ต่อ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 ไปเรื่อยๆนะ ผลงานเขามีผลงานเขาเยอะแยะแต่เขาไม่ พี อาร์ เขาไม่โปรโมทเขาโปรโมทไม่เก่งเหมือนไอ้พวกแก๊งสามกีบ แก๊งสามกีบมันเป็นแก๊งสื่อซื้อสื่อไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง สื่อมันก็เลยอวยกันสารพัดอวยน่ะนะ เออ นี่ก็น่าจะเป็น ไอ โอ ชัชชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ นะ มาหาว่าสลิมเป็น ไอ โอ นี่ ไอ โอ ชัชชาติเต็มไปหมดเลย เออ นะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ใกล้จะเสร็จแล้วที่วิ่งบางเขนไปแยกลำสาลีอ่าไปรามอินทราไปแล้วนะ แล้วฝ่ายสายสีเหลืองก็จะเชื่อมจาก ศรีนครินทร์ไปรามคำแหงไปทะลุนู่นนะ อะไรอ่ะรู้ไอ้ไอ้ตรงรามอินทรานู่นนะ เออ ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวพอสักพักการจราจรข้างล่างมันก็คล่อง นะ แล้วเดี๋ยวจะมาหาว่าโอ้ยผลงานชัชชาติอีกเราทำให้รถหายติดได้มันโอ้ย อย่าเคมอย่าเคมไม่เอาไม่เอา นะอย่าเคมอย่าเคม เออให้เกียรติให้เกียรติหน่อยให้เกียรติหน่อยให้เกียรติผู้ว่าอัศวินหน่อย เออ หลายๆโครงการนะมันจะเสร็จในสมัยชัชชาตินี่แหละ นะ ไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูได้ไม่เชื่อนะ เออก็เหลือแต่สายสีส้มนี่แหละที่จะเสร็จในปีสองห้า เจ็ดศูนย์อีกห้าปี เพราะว่าเขากำลังขุดใต้ดินอยู่นี่กำลังประมูล ที โอ อาร์ อยู่ นะเพราะมันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไร นะ เออ นะต่อไปมันก็จะเชื่อมกันหมดอ่ะ นะใครมาเป็นรัฐบาลสมัยหน้าก็มาเคลมกันหมดอ่ะ เออ ออกจากกะลาบ้างนะสามกีบนะ อวยกันซะแบบโอ้โห
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยนะครับ